พร้อมไหมคะย่นนาทีหนึ่งนาทีเพราะฉะนั้นเต็มท<บ>ี่นะคะไม,ไม่ต้องไม่ต้องจ่ายใช่ไหมคะไม่ต้องคะ่ะเจ้าของให้เราไม่ออก ดูดีมากไม่เคยเห็นกระชาหลอกขนาดันนี้เหลนอสวยมากอจบไม่กินไม่ทำไม่ทำทำไมไม่รอให้รอมีมันป่าเสมอส่วนร้อนไอให้เป็แหกปากระหว่างรอก็รู้สึกว่าพี่ต้นเขาโง่พี่เหลนหรือเปล่าอะไรนะ เราปกตาพอติเราคนเราให้แบบใช่ไมก็ตอนนี้